อจ้ะ คุณธนาพันธ์ก็ส่งดอกไม้สามดอกมาให้บัวพันธุ์เนาะจ้ะขอบคุณหลายๆเด้อ แล้วก็ สวัสดีครับคุณธนพันธ์จาก อัน คุณคนเดินทางไกลเด้อจ้ะ สวัสดีครับคุณตอง ครับจากคุณธนพันธ์เด้อจ้ะ สวัสดีค่ะคุณเดินทางไกลจากแม่ป่าเด้อจ้ะ ขอบคุณหลายๆเด้อแล้วก็พี่น้องอันภาษาอังกฤษบัวพันธุ์อ่านบ่ออกเด้อขอบคุณหลายๆเด้อที่เข้ามาให้กำลังใจบัวพันธุ์เด้อจ้ะ ขอบคุณ6 ล้านดวงตาเด้อพี่น้องที่เข้ามาให้กำลังใจบัวพันธุ์เด้อ ขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะ อัน บัวพันธุ์ทาสีบานเมื่อวานนี้จ้ะ เดี๋ยวให้เบิ่งสี ทาสีบาน ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องบ่สุขทุกคน คนเด้อล่ะ แม่ป่าก็ส่งสติกเกอร์ดวงตามาให้เนาะจ้ะขอบคุณหลายๆเด้อ ที่เราสู้มาด้วยกัน มายปัญหา ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้อง ฟังเพลงกันม่วนพี่น้อง คนมีน้ำใจ คุณธนาพันธ์ก็ส่งสติกเกอร์อันเป็ดน้อยโยโกะมาให้ขอบคุณหลายๆเด้อ คุณธนาพันธ์ก็ส่งสติกเกอร์หัวใจ Wi-Fi มาให้น้องบัวพันธุ์ขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะ ส่งยกอันสติกเกอร์เป็ดน้อย3ตัวมาให้ขอบคุณหลายๆเด้อฝนตกบ่สาวบัวพันธุ์บ่จ้าแม่ป้ามื้อนี้บ้านบัวพันธุ์บ่ตกจ้ะแต่ว่าอากาศยากครึ้มๆจ้ะ แต่ว่าฝนบ่ตกจ้ะ คุณธนาพันธ์ก็ส่งสติกเกอร์บวกมาให้บัวพันธุ์ขอบคุณหลายๆเด้อ สวัสดีค่ะคุณบัวพันธุ์จากคุณน้ำใสใจจริงขอบคุณหลายๆเด้อจากคุณน้ำใสใจจริงเด้อเดี๋ยวบัวพันธุ์จะใส่ประแจให้ก่อนเด้อจ้ะ ขอบคุณหลายๆที่เข้ามาให้กำลังใจเด้อ บัวพันธุ์ใส่ประแจให้เด้อจ้ะ อันแม่ป้าก็สู้ๆเด้อสาวบัวพันธุ์ขอบคุณหลายๆเด้อแม่ป้าเด้อสู้ๆไปนำกันจ้ะ สวัสดีครับคุณแม่ป้าครับจาก อันคนเดินทางไกลเด้อจ้ะสวัสดีครับอันคุณน้ำใสใจจริงครับจากคุณธนพันธ์เด้อ สวัสดีค่ะคุณน้ำใสใจจริงจากแม่ป้าเด้อสวัสดีค่ะคุณธนพันธ์จากน้ำใสใจจริงเด้อ สวัสดีค่ะแม่ป้าจากคุณน้ำใสใจจริงเด้อจ้ะ สวัสดีค่ะ คนเดินทางไกลจาก คุณน้ำใสใจจริงเด้อ ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องเบิดทุกคนที่เข้ามาให้กำลังใจเด้อแม่ป้าก็ส่งสติกเกอร์หัวใจกดก้อนมาให้ขอบคุณหลายๆเด้อ ขอบครับผมสวัสดีครับ คุณน้ำใสครับ จากกันคนเดินทางไกลเด้อจ้ะ แม่ป้าก็ส่งสติกเกอร์หัวใจกดก้อนมาให้บัวผันหกดวงเก้าดวงเลยจ้ะขอบคุณหลายๆเด้อ ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้อง แม่ป้าก็ส่งสติกเกอร์สู้ๆมาจ้ะ ลุงไม้ อันเดอร์สตาร์บัวผันสวัสดีครับขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะลุงไม้เด้อที่เข้ามาให้กำลังใจบัวผันเด้อแม่ป้าก็สู้ๆเด้อบัวผันสู้ๆนำกันเด้อจ้ะแม่ป้าสวัสดีครับลุงไม้ครับจากคุณธนพันธ์เด้อ ลุงไม้ก็ส่งสติกเกอร์หัวใจกอดๆจ้ะมาให้สวัสดีค่ะลุงไม้จาก แม่ป้าเด้อจ้ะ คุณธนพันธ์ก็ส่งสติกเกอร์เป็ดหน่อยโยโกสามตัวมาให้บัวผันแล้วก็อันหัวใจ Wi-Fi สามดวงขอบคุณหลายๆเด้อแล้วก็เป็ดหน่อยอีกสามตัวขอบคุณหลายๆจ้ะ บัวผันยังซ้อมร้องเพลงอันน้องดาลำละครอยู่พี่น้อง <laughs> น้องยังวันใดพี่น้อง คุณธนพันธ์สวัสดีครับจากลุงไม้เด้อจ้ะ ขอบคุณพี่น้องเบิดสุผู้สุคนเด้อจ้ะทำให้กำลังใจเด้อ